วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของพระลักษณะของพระเจ้าด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสไปตามสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นที่ที่เดี๋ยวนี้วัยรุ่นไปเที่ยวนะคะเราจะสังเกตอย่างหนึ่งว่าเพื่อนๆกลุ่มที่ไปเที่ยวด้วยกันมักจะแต่งตัวเหมือนเป็นยูนิฟอร์ม ถ้าเกิดว่าแก๊งไหนใส่รองเท้าแตะจะแตะทั้งแก๊งถ้าแก๊งไหนสาวๆใส่ขาสั้นจะสั้นทั้งแก๊ง ถ้าเกิดว่าแก๊งไหนใส่ส้นสูงจะสูงทั้งแก๊งแก๊งไหนใส่ถือกระเป๋าประเภทหิ้วอีกแบบนึงจะเป็นเหมือนกันหมดสังเกตดูได้ว่าเวลาเราคบใครมักจะเป็นอย่างนั้นถ้าตอนแรกเราแต่งอย่างนี้และเพื่อนเราอีกห้าคนแต่งอีกแบบนึงในที่สุดวันหนึ่งเราจะกลายเป็นแบบเขา นี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราต้องรู้เพราะว่าหลายครั้ง เราสงสัยว่าทำไมชีวิตของเรา อยากได้รับพระพรแต่บางครั้งเหมือนพระพรกั้นอยู่ข้างหน้าเหมือนเราเห็นพระพรแล้วแต่เราอยู่ในตู้กระจกเราเอื้อมไปไม่ได้มันมีอะไรติดอยู่ เพราะอะไรเพราะว่าลักษณะของเราเป็นเหมือนพระเจ้าหรือยัง มันมีอุปสรรคที่ขวางเอาไว้อยู่ข้างหน้ามันเป็นอุปสรรคที่มาจากการที่เรานึกว่าเราเชื่อนึกว่าเราเป็นเหมือนพระเจ้านึกว่าเรามีลักษณะเดียวกันกับพระองค์ แต่แท้ที่จริงแล้วเรามีลักษณะเหมือนใครเราดูได้จากการแสดงออกดูได้จากคำพูดดูได้จากสีหน้าดูได้จากที่เราพิมพ์ลงไปใน Facebook เราดูได้จากตรงนั้นนะคะบางครั้งเนี่ยเราเจอคนเขาทักทายอย่างดีเลยนะสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างพอหันไปใน Facebook พิมพ์อีกอย่างหนึ่งซึ่งทำให้คนตกใจได้โอ๊ยคนนี้ใช่เหรอที่เรารู้จัก เราเป็นแบบไหนตัวจริงมักจะโผล่ตอนที่มีแรงกดดันมากๆแรงกดดันตอนนี้เรารู้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นยังไง ปีที่แล้ว ก็วุ่นวายด้านการเมืองปีนี้วุ่นวายเรื่องน้ำ และเราก็จะเห็นได้ว่าอะไรบ้างที่ออกมาจากแต่ละคน นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าเราเหมือนพระเจ้าหรือยังเราต้องมาดูว่าพระลักษณะของพระเจ้าเป็นยังไง การที่เราจะมีลักษณะแบบพระเจ้าได้ไม่ได้หมายความว่าเราอ่านพระคัมภีร์และท่องได้หมด ไม่ได้หมายความว่าเรารู้ว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าเราอธิษฐานรับเชื่อเท่านั้น แต่หมายความว่าพระเจ้าแสดงออกอย่างไรในสถานการณ์ต่างๆแล้วเราล่ะ เหมือนพระองค์ไหมเหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้นเราตอบแทนเราตอบสนองแบบเดียวกันกับพระองค์ไหม มีใครตอบได้ไหมคะว่า ข้อนี้ยากมากคริสเตียนไม่น่าจะตอบได้พระเจ้าคืออะไรคะ ความรัก ทุกคนรู้อยู่แล้วพระเจ้าทรงเป็นความรัก และในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามบอกเราว่าความรักเป็นยังไงคะ อดทนนานและกระทำคุณให้ไม่ใช่แค่อดทน นะคะบางคนอดทนและหน้าเบี้ยวมากเลยฉันอดทนกับแกฉันขออดทนฉันทนอยู่นะไม่ใช่พระคัมภีร์บอกอดทนนานและกระทำคุณให้มันต้องมาคู่กัน ดังนั้น เราสามารถที่จะแสดงออกถึงความรักแบบพระเจ้าออกมาได้โดยที่เราเริ่มต้นจากการตรึกตรองแล้วก็เข้าใจจริงในพระวจนะเราใช้เวลากับพระองค์ การที่เราบอกว่า บุคคลสำคัญคนนี้มีลักษณะแบบนี้และเรารู้ว่าเขามีลักษณะอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นอย่างเขาอัตโนมัติเราต้องใช้เวลากับเขาบ่อยๆเหมือนแก๊งเพื่อนใช้เวลาด้วยกันเริ่มมีคำศัพท์แบบเดียวกัน ถ้าเขามีคำศัพท์แปลกๆถ้าเห็นเขาเขียนใน Facebook งุ้งงี้งุ้งงี้กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเดี๋ยวเราจะพิมพ์แบบเขาบ้าง ใช่ไหมคะ เราต้องใช้เวลาเราใช้เวลากับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนนั่นจะเป็นตัวทำให้เราได้รู้ว่าเวลามีแรงกดดันเราตอบสนองออกมายังไง เรารู้ว่าพระเจ้าอดทนนานและตั้งแต่พันธสัญญาเดิมจวบจนกระทั่งพันธสัญญาใหม่จนกระทั่งพระเจ้าเขียนไปถึงอนาคตในวิวรณ์พระเจ้าทรงดีกับคนของพระองค์พระองค์เปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาความอดทนมาก พระเจ้าไม่ได้ทำลายคนของพระองค์พระองค์มีแต่ทำให้เขากลับใจใหม่ด้วยความดีของพระองค์แสดงความรักให้อภัยครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำถ้าเราใช้เวลากับพระเจ้าเป็นประจำ พระคัมภีร์บอกจงนิ่งเสียแล้วเรารู้เถิดว่าเราเป็นพระเจ้า อย่ามัวแต่วิ่งซ้ายวิ่งขวา หยุด ใช้เวลากับพระองค์เงียบๆปิดประตูห้อง วันละ สองสาม นาทีห้านาทีเริ่มตั้งแต่วันละเล็กวันละน้อยเราจะเริ่มมีลักษณะแบบเดียวกันกับพระเจ้าเราจะเริ่มรู้ว่าความรักเป็นยังไงเราจะตอบสนองแบบเดียวกันกับพระองค์ยังไงในสถานการณ์ที่บีบคั้นเราจะทำได้ยังไง และเมื่อเราตอบสนองด้วยความรัก เราอดทนนานเป็นเรากระทำคุณให้เราไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่ฉุนเฉียว และอะไรอื่นๆอีกมากมายเมื่อเราทำตามนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความเชื่อเราเกิดผล พระพระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อทำงานโดยผ่านทางความรัก พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าความเชื่อทำงานโดยผ่านทางการที่คุณท่องพระข้อพระคัมภีร์เยอะ อธิษฐานกี่วันอดอาหารกี่วันพาคนมาอธิษฐานต่อเนื่องได้กี่วันการอธิษฐานเป็นเรื่องดีการละเว้นจากบางสิ่งเพื่อใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้าดีการอดอาหารเพื่อใช้เวลานมัสการพระเจ้าเป็นเรื่องดี แต่ว่านั่นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้ความเชื่อเกิดผล ตอนนี้ไม่ว่าเรากำลังเชื่ออะไรอยู่ เราดูได้ว่ามันจะเกิดผลได้เร็วมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราแสดงความรักออกมามากน้อยแค่ไหน และคนที่เป็นตัวพิสูจน์และเป็นตัวบ่งชี้ให้เราได้ดีที่สุดว่าเราแสดงความรักหรือยังคือคนในบ้าน เอเมนเพราะคนข้างนอกเนี่ยเจอกันแป๊บเดียว สวัสดีค่ะน้องเฟสสวัสดีค่ะน้องเกรซคุณยุรีสวัสดีค่ะหายไปถึงที่บ้านแม่แม่แม่ อันนั้นก็ไม่ได้เป็นความรักละแสดงว่าเราแค่สวมหน้ากากแค่บางเวลา ดังนั้น คนข้างนอกที่เราไปพบ นั่นไม่ได้เป็นตัวจริงของเขาเราอยากรู้ว่าตัวจริงของเขาเป็นยังไงเราดูที่บ้านถ้าที่บ้านเขาแสดงความรัก คนนั้นเราจะเห็นได้ว่าความเชื่อของเขาเกิดผลมาก พระลักษณะของพระเจ้าอันดับแรกต้นๆเลยคือความรักดังนั้นถ้าเราเป็นได้อย่างพระเจ้าเราเป็นลูกของความรักอะไรก็เป็นไปได้สำหรับเรา อะไรก็เกิดผลได้คุณใช้ความเชื่อด้านไหนอยู่ด้านนั้นเกิดผล คุณต้องการการหายโรค คุณต้องการสุขภาพที่ดีคุณจะได้รับคุณต้องการความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานคุณได้รับคุณต้องการที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองคุณได้รับคุณอยากไปไหนมาไหนทำอะไรก็เจริญเกิดผลคุณได้รับทุกอย่างถ้าคุณรู้จักแสดงความรักกับคนในบ้าน และเพื่อนๆในที่ทำงาน ความรัก เป็นยังไง ถ้าเราเจอเพื่อนสนิท เราจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวของเราใหม่ ถ้าเพื่อนของเราในแก๊งมีอยู่สิบห้าคนและเราเป็นคนเดียวที่จะต้องพูดเพราะ และทำให้เขาคอมเมนต์ เราต้องทำเพราะอะไรล่ะคะ ความรักไม่ใช่มึงมาพาโวยเพื่อนมาฉันก็ไปกับเขาด้วย แต่เราต้องยอมกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะเป็นผู้นำ อย่าเป็นผู้ตาม กล้าที่จะแสดงออกในความดี ลองนึกดูนะคะพระเจ้าทรงมีพระองค์เดียวคนบนโลกมีกี่พันล้านคนถ้าพระองค์ต้องยอมเปลี่ยนมาเป็นเหมือนเราเพื่อที่จะเห็นแก่เราล่ะ เราคงไม่เหลือแล้วแหละวันนี้ แต่พระเจ้าทรงยืนกรานที่จะเป็นอย่างพระองค์และเราต้องเปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระองค์เมื่อเราอยู่กับเพื่อนเพื่อนทักทายเราเฮ้ยไอ้เป็นยังไง เรากลับไปสบายดีแล้วคุณล่ะหรือเธอล่ะ ยอมนะคะหน้าชาสักพักหนึ่ง ยอมทนสายตาเพื่อนสักพักหนึ่งและคุณจะได้เห็นว่าคนมากมายเปลี่ยนแปลงและชีวิตคุณจะนำความสว่างไปหาคนอีกมากมายและชีวิตคุณจะได้รับแต่พระพรที่คุณคาดหวังเอาไว้ ดังนั้นวันนี้ให้เราตั้งใจนะคะให้พระลักษณะของพระเจ้าทำงานอย่างเต็มที่ในเราตรึกตรองพระคัมภีร์พระคัมภีร์บอกว่าให้เราตรึกตรองทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อที่เราจะระวังที่จะกระทำตามนั้น เราเป็นผู้ระวังเองเราเป็นผู้กระทำเอง อย่าอธิษฐานขอให้พระเจ้าเปลี่ยน อย่าอธิษฐานบอกให้พระเจ้าช่วยให้เราเปลี่ยน ขึ้นอยู่กับเราเพราะถ้าพระเจ้าจะบังคับเราเพราะว่าเราอธิษฐานพระองค์คงเปลี่ยนแปลงเราไปทั้งหมดในทุกๆด้านและเราคงสมบูรณ์แบบไปแล้ว แต่เราไม่ได้เป็นเช่นนั้น ดังนั้นวันนี้นะคะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นความรัก ถ้าเกิดว่าพระคัมภีร์มีหลายข้อมากเกินไปกลับไปเปิดดูแค่หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ถึงข้อแปดก่อน เอาแค่นี้แหละห้าข้อสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าข้อ ทำให้ได้และอย่างอื่นในพระคัมภีร์จะง่ายมาก คุณจะสามารถเข้าใจพระคัมภีร์ได้ทันทีคุณจะสามารถได้รับพระพรได้ทันทีคุณจะรู้ว่าพระเจ้าเป็นยังไงได้ทันทีคุณจะสามารถ ทำทุกอย่างบรรลุผลได้เป็นอย่างดีและงานที่พระเจ้าเรียกให้คุณทำชีวิตที่พระเจ้าเรียกให้คุณได้อยู่ และทุกอย่างที่พระเจ้าเรียกให้คุณเป็นคุณจะได้รับแบบที่ไม่ต้องพยายามอะไรทั้งสิ้น เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ลูกขอบคุณที่พระองค์ทรงสอนให้เราได้รู้ว่าพระองค์เป็นอย่างไรพระองค์ทรงเป็นความรักและเราเป็นลูกของความรักไม่ใช่สิ่งที่เกินความสามารถเลยที่เราจะดำเนินในความรักและมีลักษณะเดียวกันกับพระองค์เพียงแค่เรารู้ว่าเรานิ่งและเราใช้เวลากับพระองค์มากยิ่งขึ้นเราตรึกตรองความรัก เราและและเราจะระวังที่จะกระทำตามนั้นเพราะเรารู้ว่านั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและชีวิตในแบบที่พระองค์ทรงปรารถนาให้เราได้อยู่และงานรับใช้ที่พระองค์ทรงเรียกให้เราได้ทำจะสำเร็จผลเป็นอย่างดีได้โดยผ่านทางการเริ่มต้นมีลักษณะเดียวกันกับพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์และลูกขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน